สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Ham Thachaphol เช่นเคยนะครับ แล้วก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่ของพี่แฮมด้วยนะครับ นั่นก็คือรายการ True Crime ครับ แต่ว่า True Crime นี้ไม่ใช่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอาชญากรรมนะครับ แต่ว่า Calm นี้พี่แฮมเล่นคำนิดหนึ่งเป็น C A L M ที่แปลว่าความสงบครับ ดังนั้นรายการนี้ก็จะเน้นไปในการสร้างความสงบก่อนที่จะนอน หรือว่าเป็นความสงบสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะทำสมาธินะครับ True Calm ขอเป็นเพื่อนนอนไปกับคุณทุกๆคืนนั่นเองสำหรับเรื่องราวนะครับที่พี่แฮมจะหยิบมาเล่าในวันนี้ต้องบอกว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของการนอนโดยเฉพาะครับ ซึ่งพี่แฮมก็ไปเจอข้อมูลดีๆจากโรงพยาบาลพญาไทถ้าว่ากันด้วยเรื่องของการนอนกับเพื่อนๆพี่แฮมเชื่อว่าเสียงของพี่แฮมเนี่ยน่าจะอยู่เป็นเพื่อนๆเวลานอนหลายๆคนเลยใช่ไหมครับพี่แฮมก็คิดว่าเออในเมื่อเสียงของพี่แฮมมีประโยชน์ครับอาจจะเป็นโทนเสียงหรือว่าระดับเสียงก็ตามที่ช่วยให้เราเนี่ยหลับสบายขึ้นดังนั้นพี่แฮมก็เลยอยากจะทำรายการนี้แล้วก็หยิบนำเนื้อหานี้มาเล่าใน episode แรกของรายการ True Calm ของพี่แฮมนะครับว่าด้วยเรื่องของการนอนครับเพื่อนๆเอาจริงๆมันสำคัญมากๆเลยนะโดยจำนวนในการนอนของแต่ละช่วงวัยครับก็อาจจะแตกต่างกันมีข้อมูลจากมูลนิธิการนอนหลับครับหรือว่า National Sleep Foundation ในประเทศสหรัฐอเมริกาครับเขาได้มีข้อมูลหรือว่าสถิติเกี่ยวกับช่วงเวลาหรือว่าจำนวนชั่วโมงในการนอนเนี่ยเป็นคำแนะนำนะครับของแต่ละช่วงวัยด้วยโดยวัยแรกคลอดครับเด็กๆที่อายุไม่ถึงสามเดือนเนี่ยเขาอยากให้นอน สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ชั่วโมงเลยนะครับส่วนวัยทารกตั้งแต่สี่เดือนจนถึงหนึ่งเดือนเนี่ยควรนอนสัก สิบสองถึงสิบห้า ชั่วโมงครับวัยที่โตขึ้นมาหน่อยอันนี้ฟังไว้เผื่อใครมีลูกๆเนาะหรือว่าหลานๆวัย หนึ่งถึงสอง ขวบครับก็อยากจะให้นอนสัก สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ชั่วโมงพอวัยก่อนเข้าเรียนครับก่อนที่จะเข้าชั้นประถมเนี่ยก็อยากจะให้นอนสัก สิบถึงสิบสาม ชั่วโมงซึ่งน้องๆก็น่าจะอยู่อายุประมาณ สามถึงห้า ปีเนาะคราวนี้พอเข้าโรงเรียนแล้วครับในช่วงประถมวัย สิบหกถึงสิบสาม ปีเนี่ยก็ควรจะนอนให้ได้ เก้าถึงสิบเอ็ด ชั่วโมงครับก็ยังเป็นการนอนที่ค่อนข้างเยอะอยู่ในกลุ่มของวัยเด็กนะครับพอเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นครับเพื่อนๆอายุ สิบสี่ ปีถึง สิบเจ็ด ปีเนี่ยก็ควรจะนอน แปดถึงสิบ ชั่วโมง ซึ่งพี่แฮมเชื่อว่าเริ่มจะมีกลุ่มนี้นะครับมาฟังรายการของพี่แฮมไม่มากก็น้อยแล้วน้องๆก็ควรจะนอนได้ แปดถึงสิบ ชั่วโมงแล้วนะครับเอาล่ะมาที่กลุ่มใหญ่ที่ฟังรายการพี่แฮมกันบ้างก็คือวัยผู้ใหญ่ตอนต้นนะครับ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปี อันนี้ควรนอนให้ได้ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงครับเช่นเดียวกันวัยตั้งแต่ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปนะครับก็คือแบบเอ่อวัยพี่แฮมนี่แหละหรือว่าใครหลายๆคนกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ฟังรายการนี้ควรจะนอนให้ได้ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงครับดังนั้นเราอาจจะเคยได้ยินว่าเราควรจะนอนให้ได้ หกถึงแปด ใช่ไหมครับแต่อันนี้เป็นข้อมูลที่พี่แฮมได้จาก National Sleep Foundation ของสหรัฐอเมริกาควรจะได้ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงซึ่งเอาจริงๆสำหรับตัวพี่แฮมเองที่ทำงานอาจจะค่อนข้างหนักนะครับก็ค่อนข้างทำได้ยากครับใน เจ็ด ชั่วโมงแต่ว่าเชื่อว่าหลังจากมาทำรายการนี้ครับพี่แฮมก็อยากจะใช้เสียงของตัวพี่แฮมเองลองกล่อมตัวพี่แฮมด้วยรวมถึงเพื่อนๆหลายๆคนที่เปิดฟังไปตอนนี้อาจจะได้ทั้งความรู้นะครับแล้วก็เทคนิคในการทำให้นอนหลับง่ายมากยิ่งขึ้นรวมถึงหลายๆคนตอนนี้อาจจะหลับไปแล้วก็เป็นได้ครับเอาล่ะสำหรับใครที่ยังนอนไม่หลับจนมาถึงตอนนี้ครับพี่แฮมได้นำ เก้า เทคนิคนะครับหรือว่า เก้า วิธีการในการช่วยทำให้เราเนี่ยนอนหลับง่ายขึ้นได้วิธีการแรกครับอาจจะต้องย้อนกลับไปประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงก่อนหน้านี้ครับนั่นก็คือการออกกำลังกายนั่นเองการออกกำลังกายเบาๆสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับจะช่วยให้ร่างกายเนี่ยหลั่งสารแห่งความสุขก็คือเอนโดรฟินออกมาหลังจากนั้นครับให้เพื่อนๆเนี่ยพักอย่างน้อยๆสี่ชั่วโมงครับหรือว่าถ้าให้ดีเนี่ยพักหกชั่วโมงไปเลยก็ได้ยกตัวอย่างเช่นแบบพี่แฮมเนี่ยปกติพี่แฮมจะนอนเที่ยงคืนใช่ไหมครับพี่แฮมก็ควรจะออกกำลังกายสักช่วงหกโมงเย็นสักครึ่งชั่วโมงครับเพื่อให้ร่างกายเนี่ยมันได้ออกกำลังกายแล้วก็หลั่งสารแห่งความสุขต่างๆนานาหลังจากนั้นก็พักผ่อนครับตามสเต็ปและก็เข้านอนก็จะช่วยให้การนอนหลับเนี่ยเป็นไปได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับวิธีที่สองครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าออกกำลังกายแล้วก็ยังรู้สึกนอนไม่หลับสักทีก็คือการกินแต่ว่าสิ่งที่แนะนำให้กินนั้นก็คือกล้วยหอมครับเพราะว่ากล้วยหอมครับเพื่อนๆผิวของกล้วยเนี่ยมันมีฤทธิ์เหมือนยานอนหลับครับแล้วก็มีกรดอะมิโนที่ชื่อว่าทริปโตฟานซึ่งสามารถเปลี่ยนนะครับเป็นสารเซโรโทนินได้ซึ่งไอสารนี้แหละจะช่วยให้ง่วงนอนแล้วก็รู้สึกคลายเครียดครับคลายกังวลแล้วก็ทำให้นอนหลับหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะครับว่าการกินกล้วยหอมเข้าไปก่อนนอนหรือว่าช่วงที่เราเครียดๆเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกสบายใจได้หรือว่าง่วงนอนได้อย่างแปลกประหลาดหลายๆคนก็บอกว่าเอ๊ะมันทำให้เราอิ่มท้องหรือเปล่าทำให้เราแบบไม่หิวกลางดึกหรือเปล่า อันนั้นอาจจะเป็นแค่เหตุผลหนึ่งครับ แต่ถ้าเราเจาะลงไปตามข้อมูลที่พี่แฮมว่ามาครับ มันเปรียบเสมือนยานอนหลับตามธรรมชาติเลยก็ว่าได้ครับเพื่อนๆ มันมีกรดอะมิโนเนาะอย่างที่บอกไป ซึ่งสามารถเปลี่ยนเป็นสารอะไรบางอย่างทำให้ร่างกายเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายครับ แล้วก็รู้สึกง่วงนอนได้ ดังนั้นเพื่อนๆลองไปซื้อกล้วยหอมติดบ้านไว้นะครับ แล้วก็ลองกินมันดูเนาะก่อนนอน ไม่ต้องก่อนซะทีเดียวอาจจะแบบถ้านอนเที่ยงคืนอาจจะกินสักสองทุ่มหรือสามทุ่ม พี่แฮมเชื่อว่าจะทำให้ร่างกายเนี่ยมีความสมดุลแล้วก็การนอนหลับเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นครับ อย่างที่สามครับ หรือว่าข้อที่สามแล้วก็คือการหลีกเลี่ยงอาหารหนักหรือว่าอาหารรสจัดก่อนนอนครับ อย่างน้อยๆเนี่ยก็ต้อง สองถึงสาม ชั่วโมงก่อนนอน คือหลายๆคนครับ มักจะติดนิสัยชอบมีมื้อดึกใช่ไหม ตอนที่พี่แฮมเป็นวัยรุ่นครับ ตอนที่เรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยโอ้โห ชอบต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับ มารับประทานประจำ ยิ่งรสชาติเผ็ดๆ แล้วก็ดูหนังไปด้วยตอนกลางคืนเนี่ย เป็นกิจกรรมที่พี่แฮมชอบมากเลย แต่ใครจะไปรู้ครับ ว่ากิจกรรมนั้นมันเป็นการทำร้ายร่างกายอย่างหนึ่งโดยตรงเลยเนาะ รวมถึงทำให้เราเนี่ยนอนหลับยากด้วย เพราะว่าอาหารต่างๆที่เรากินเข้าไปครับถ้าเป็นอาหารรสจัดหรือว่ากินเข้าไปปริมาณมากเนี่ย ร่างกายต้องใช้เวลาถึง สองถึงสาม ชั่วโมงในการย่อยมันครับ ดังนั้นการที่เราไปนอนเลยเนาะ โดยที่อาหารยังย่อยไม่ดีเนี่ย มันส่งผลต่อร่างกายหลากหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกท้องอืดครับ อึดอัดนอนก็ไม่สบาย เผลอๆจะกลายเป็นกรดไหลย้อนด้วยนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในโรคยอดฮิตที่มันแบบสุดแสนจะทรมานเลย ดังนั้นถ้าเกิดใครอยากจะกินอาหารหนักๆนะครับ เป็นมื้อเย็นเพื่อปิดแบบปิดชีวิตประจำวันของเราเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว อยากจะผ่อนคลาย เอาเป็นสักช่วงเย็นๆนะครับ เพื่อนๆ อย่าให้เป็นมื้อดึกเลย ยังไงลองดูนะครับ สำหรับใครที่ทำอยู่ก็ลองหลีกเลี่ยงดู พี่แฮมเชื่อว่าน่าจะนอนหลับได้ง่ายขึ้นครับ ข้อที่สี่ก็คือเป็นการหลีกเลี่ยงอาหารเหมือนกันครับ แต่ว่าคราวนี้ไม่ใช่เป็นอาหารหนักหรือว่าอาหารรสจัดเหมือนข้อที่ผ่านมา แต่ว่าเป็นลักษณะของเครื่องดื่มครับ เช่นเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ เครื่องดื่มกาแฟ หรือว่าเครื่องดื่มพวกชูกำลังหรือว่ากระตุ้นประสาทนะครับเพื่อนๆ สิ่งเหล่านี้ถ้าเป็นไปได้เนาะ ควรจะหลีกเลี่ยงให้ได้ สี่ถึงหก ชั่วโมงก่อนนอนไปเลย หลายๆคนครับชอบดื่มกาแฟช่วงเย็นใช่ไหมครับ หรือว่าช่วงกลางคืนแล้วก็รู้สึกว่าเออก็ยังนอนได้นี่ไม่เห็นมีปัญหาอะไร อันนั้นมันอาจจะเกิดจากความเคยชินของร่างกายครับ แต่เราก็ไม่รู้เลยนะว่าสารต่างๆที่อยู่ในกาแฟโดยเฉพาะคาเฟอีนเนี่ยมันไปช่วยให้ร่างกายครับมันตื่นตัวแล้วก็มีการกระตุ้น ดังนั้นร่างกายตอนที่เรากำลังจะนอนเนี่ยมันต้องต่อสู้ครับต่อสู้กับสารคาเฟอีนอย่างหนักเลย ประมาณว่าเธอไม่ให้ฉันนอน แต่ฉันเนี่ยอยากจะนอนครับ มันก็ทำให้ร่างกายเนี่ยรู้สึกว่าต้องทำงานหนักมากๆ กว่าจะนอนหลับได้ ดังนั้นถ้าเกิดเราติดกาแฟครับลองขยับไปนิดนึงเนาะแบบพี่แฮมเองครับก็ลดมื้อของกาแฟลงมาจากเดิมเนี่ยก็กินเช้าเย็นเหมือนกันก็ลดมื้อเย็นครับแรกๆก็ทรมานรู้สึกแบบอยากอยู่เหมือนกันเนาะแต่ว่าก็พยายามหาชาหรือว่าหาอะไรอย่างนี้มาทดแทนก่อนในช่วงแรกครับหลังจากนั้นก็ค่อยๆเหลือแค่มื้อเช้าจนในปัจจุบันนี้พี่แฮมก็มีแค่ดื่มกาแฟตอนเช้าแล้วก็มาดื่มชานะครับเป็นชาร้อนเนี่ยช่วงบ่ายเท่านั้นเองช่วงก่อนนอนเนี่ยพี่แฮมก็งดไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชาหรือว่าเครื่องดื่มที่ทำให้ร่างกายเนี่ยมันกระชุ่มกระชวยเนี่ยเราก็หลีกเลี่ยงไว้ก่อนส่วนอีกข้อหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้ก็คือเรื่องของแอลกอฮอล์ครับคือพี่แฮมเชื่อเลยว่าเพื่อนๆที่ฟังรายการพี่แฮมอยู่เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะยังอยู่ในวัยที่มีการออกไปเที่ยวออกไปดื่มสังสรรค์กับเพื่อนๆใช่ไหมครับในช่วงดึกอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่เราอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ตามช่วงวัยหรือว่าตามไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนแต่ว่าเราก็อาจจะต้องหาวิธีการในการเบรกพักร่างกายเหมือนกันครับบางคนอาจจะออกไปถี่ๆทุกวันเนี่ยร่างกายข้างในมันพังแล้วเรามองไม่เห็นนะครับเพื่อนๆอันนี้พี่แฮมเป็นห่วงจริงๆนะอาจจะลองเว้นระยะนิดนึงครับเช่นเจ็ดวันเนี่ยเดิมทีไปลุยทั้งเจ็ดวันเลยแบบวันไหนไม่เมาไม่กลับบ้านอย่างเงี้ยเราก็อาจจะลองลดดูเหลือสักแบบเป็นวันเว้นวันดูไหมลองดูหาเวลาลองเบรกนะครับร่างกายเนี่ยให้มันดีขึ้นบ้างให้มันได้พักผ่อนบ้างนะครับพี่แฮมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วร่างกายก็ต้องอยู่กับเราครับต้องอยู่กับเราไปอีกนานๆเลยดังนั้นหลายๆคนบอกว่าโหพี่แฮมเนี่ยใช้ชีวิตไปเหอะเดี๋ยวพอตายแล้วก็ไม่ได้ใช้แล้วการใช้ชีวิตจนตายอย่างมีความสุขเป็นสิ่งที่ดีครับเพื่อนๆไอ้ที่น่ากลัวก็คือเรายังไม่ทันตายครับแต่ความสุขเหล่านั้นร่างกายเราไม่สามารถทำมันได้แล้วนะครับอาจจะต้องเจ็บป่วยหรือว่าเป็นอะไรไปซะก่อนก่อนที่เราจะตายนั่นคือความทุกข์ทรมานที่พี่แฮมไม่อยากให้ใครเจอเลยยังไงด้วยความเป็นห่วงครับลองปรับเปลี่ยนชีวิตให้ยังมีความสุขอยู่แต่ก็ต้องรักร่างกายของเราด้วยนะครับ มาถึงข้อห้าครับข้อถัดไปก็คือวิธีการในการช่วยผ่อนคลายร่างกายแล้วก็จิตใจครับนั่นก็คือการอาบน้ำอุ่นครับเพื่อนๆถ้าบ้านใครมีอ่างอาบน้ำเนี่ยก็สามารถจะลงไปแช่อ่างเปิดน้ำอุ่นๆนะครับเปิดเทียนหอมหรือว่าใครเนี่ยไม่สะดวกเนาะก็อาบน้ำอุ่นธรรมดาก็ได้ใช้ฝักบัวมีการเปิดเพลงเบาๆครับเป็นเพลงคลาสสิกนะโอ้โหไม่ใช่แบบเปิด hard rock metal rock หรือว่าเป็นเพลงแบบเต้นกันกระหน่ำก่อนนอนอย่างเงี้ยก็ยิ่งจะทำให้ร่างกายเราตื่นตัวใช่ไหมครับหลายๆคนเป็นพุทธศาสนิกชนครับสามารถใช้วิธีการ นั่งสมาธิหรือว่าสวดมนต์นะครับได้เช่นเดียวกันส่วนใครที่นับถือศาสนาอื่นๆก็อาจจะนำบทสวดอื่นๆมาลองสวดมนต์ครับแล้วก็นั่งสมาธิเพราะว่าจุดประสงค์ใหญ่ของการสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิเนี่ยไม่ได้ทำให้เราขึ้นสวรรค์นะครับเพื่อนๆแต่สิ่งเหล่านั้นที่เราทำเนี่ยเพื่อให้จิตใจเรา มีสมาธิครับแล้วก็เกิดความสงบนั่นเอง ดังนั้นครับลองเปิดเพลงอะไรที่มันผ่อนคลายความเครียดเนาะ หลายๆคนอาจจะนั่งสมาธิแล้วก็เปิดเพลงไปด้วย ก็จะทำให้จิตใจเนี่ยสงบครับ แล้วก็ลดความเครียดต่างๆ ลดความฟุ้งซ่านต่างๆที่มันเกิดขึ้นในแต่ละวันของเรา แล้วก็ช่วยให้การนอนของเราเนี่ยมันดีมากยิ่งขึ้นครับ มาถึงข้อหกกันแล้ว นั่นก็คือการช่วยจัดระเบียบ environment ครับ หรือว่าสถานที่ต่างๆที่เราใช้นอนเนี่ยให้มันดี และแน่นอนว่าสถานที่ที่เราใช้นอนก็คือห้องนอนนั่นเองครับ เราอาจจะต้องมีการจัดระเบียบมัน จัดการพวกสิ่งรบกวนต่างๆ มีการปิดไฟ หลายๆคนเนี่ยอย่างพี่แฮมเนี่ยกลัวผีใช่ไหมครับ ดังนั้นการที่จะปิดไฟแบบมืดตึ๊ดตื้อเลยเนี่ยอาจจะทำให้นอนไม่หลับ ดังนั้นก็ค่อยๆปรับดูครับ ปรับห้องดู อาจจะมีการซื้อไฟสลัวมาเปิดในบางจุดเนาะ ไม่ให้มันมืดจนเกินไป แต่ว่าถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราอยากจะหลับสนิทจริงๆเนี่ย พี่แฮมก็แนะนำให้ปิดไฟจนมืดสนิทครับอย่าไปกลัวครับเพื่อนๆ แม้ว่าจิตใจเราจะกลัวแต่ว่าเราก็ต้องนึกถึงเรื่องอย่างอื่นให้มันผ่อนคลาย หาแบบเพลงบันเทิงใจหรือว่าหาหนังสือมาอ่านก่อนนอนให้เราเลิกกลัวหรือว่าเลิกคิดถึงสิ่งนั้นเนี่ยพี่แฮมว่ามันก็อาจจะช่วยได้แล้วก็ทำให้เราเนี่ยกล้าที่จะปิดไฟนะครับ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่องของอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆครับ เช่นทีวีหรือแม้แต่โทรศัพท์มือถือนั่นเอง เพราะว่าพวกโทรศัพท์มือถือเนี่ยหลายๆคนครับพี่แฮมเชื่อว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยบนโลกใบนี้ครับทุกคนเนี่ยมีมือถือเป็นอวัยวะหนึ่งของร่างกายไปแล้ว และก่อนนอนเนี่ยนิยมมากๆในการไถมือถือใช่ไหมครับ ดูซีรีส์เปิดเลยครับ โอ้โห ตอนนี้มีหลายสตรีมมิ่งให้เราเนี่ยเลือกดูซีรีส์ก่อนนอน ไถ Facebook ดู TikTok ใช่ไหมครับ ดู YouTube ก่อนนอน อันนี้จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยรู้สึกอาจจะมีความสุขในลักษณะกระชุ่มกระชวยออกมาครับ ยิ่งใครไปดูหนังหรือว่าฟังเพลงที่มันมีความตื่นเต้นเนี่ยก็จะยิ่งทำให้ร่างกายเนี่ยมันตื่นตัวครับ แล้วก็หลับได้ยาก ดังนั้นครับถ้าเป็นไปได้ปิดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ ปิดไฟให้มันมืด อาจจะเปิดแค่เสียงเพลงเบาๆครับ หรือว่าเปิดรายการของพี่แฮมก็ได้นะ รายการนี้ครับพี่แฮมทำมาเพื่อช่วยเพื่อนๆในการนอนหลับเลย ดังนั้นเสียงหรือว่าโทนเสียงของพี่แฮมเปิดเบาๆคลอไว้ตอนนอนครับ เปิดให้มันเป็นลูปไว้เนาะ พี่แฮมเชื่อว่าน่าจะช่วยเป็นเสียงหนึ่งที่เป็นการใช้เสียงบำบัดในการช่วยให้เพื่อนๆนอนหลับได้ครับ และเมื่อ environment ต่างๆเนี่ยมันเหมาะสมแล้วครับ ร่างกายจะสร้างสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนในการช่วยทำให้ง่วงครับ แล้วก็ทำให้ร่างกายเนี่ยรู้สึกแบบว่า เออ มันถึงเวลานอนแล้วแหละ ดังนั้นครับ ก็อย่าลืมปรับวิธีการนี้ไปใช้ด้วย วิธีการที่เจ็ดครับอาจจะอยู่ในกลุ่มเฉพาะนิดนึงสำหรับคนที่สูบบุหรี่นะครับและก็ไม่ได้หมายถึงแค่คนที่สูบบุหรี่เท่านั้นแต่หมายถึงคนที่อยู่ใกล้กับคนที่สูบบุหรี่ด้วยเพราะว่าบุหรี่ครับมันมีสารนิโคตินใช่ไหมเพื่อนๆน่าจะทราบกันดีรวมถึงมันปะปนอยู่ในควันบุหรี่ซึ่งนิโคตินนี่แหละมันจะทำให้ร่างกายเนี่ยหลับยากครับหรือหลับไปก็จะหลับไม่สนิทมีอาการตื่นบ่อยรวมถึงทำให้ฝันร้ายด้วยอันทั้งหมดเนี่ยที่พี่แฮมว่ามาเนี่ยมันเกิดจากการกระตุ้นของระบบประสาทด้วยสารนิโคตินนั่นเองดังนั้นครับหากเพื่อนๆเป็นคนที่สูบบุหรี่จัดหรือว่าติดบุหรี่ไม่สามารถที่จะเลิกมันได้ในเร็ววันนะครับเพื่อนๆก็อาจจะละเลิกการสูบบุหรี่ก่อนนอนก่อนนะครับในช่วงแรกรวมถึงในการสูบบุหรี่ครับเพื่อนๆอันนี้ด้วยความเป็นห่วงนะครับถ้าคนข้างๆเนี่ยเป็นใครก็ตามที่เรายังรักเขาอยู่และเขาไม่ได้สูบไปกับเรานะครับเพื่อนๆลองจัดสถานที่ในการที่เราเนี่ยไปสูบบุหรี่โดยไม่รบกวนคนอื่นดูครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้อย่างที่บอกไปว่ามันก็คือสารพิษเนาะเราก็ยอมรับเนาะว่าคนที่สูบบุหรี่เนี่ยรู้ทุกคนแหละว่ามันไม่ดีต่อร่างกายแต่ในเมื่อมันติดไปแล้วการจะเลิกเนี่ยมันอาจจะยากแต่เราไม่จำเป็นจะต้องเอาความต้องการหรือว่าความอยากของเราในสิ่งที่เรายังเลิกมันไม่ได้เนี่ยไปทำร้ายคนอื่นที่เขาไม่ได้ต้องการเลยครับดังนั้นใครที่สูบบุหรี่เนี่ยไปสูบในสถานที่ที่เขาจัดไว้ให้นะครับหรือว่าไปสูบข้างนอกอย่างครั้งหนึ่งเนี่ยพี่แฮมไปที่ประเทศญี่ปุ่นเนาะในในเมืองเมืองหนึ่งนี่แหละพี่แฮมก็ไม่รู้ว่าทุกเมืองเขาจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าเขาจะมีห้องครับเป็นห้องปิดทึบเลยเพื่อให้คนสูบบุหรี่เนี่ยเข้าไปสูบบุหรี่อยู่ในนั้นด้วยกันตอนนั้นพี่แฮมผ่านก็โหรู้สึกว่าห้องนั้นมันน่ากลัวครับเพราะว่าควันเนี่ยมันก็จะโขมงอยู่ในแค่ห้องนั้นแต่ในทางเดียวกันเนี่ยคนที่ไม่สูบบุหรี่อย่างตัวพี่แฮมเองหรือว่าอาจจะมีผู้หญิงมีผู้ชายมีเด็กมีคนแก่ที่เขาเดินผ่านแถวนั้นเนี่ยเขาจะไม่ต้องรับควันพิษเหล่านั้นเลยครับซึ่งมันก็เป็นแนวคิดที่อยากจะให้ปรับนำมาใช้ในเมืองไทยเหมือนกันเนาะ เอาล่ะมาถึงข้อที่แปดกันแล้วครับข้อที่แปดนี่สำคัญมากแล้วพี่แฮมก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่พี่แฮมนำปรับมาใช้แล้วก็ใช้ได้จริงด้วยนั่นก็คือการเข้านอนให้เป็นเวลาครับเพื่อนๆใครที่นอนสี่ทุ่มทุกวันก็พยายามเข้านอนสี่ทุ่มทุกๆวันครับอย่าเปลี่ยนมันแบบสี่ทุ่มบ้างสามทุ่มบ้างห้าทุ่มบ้างเที่ยงคืนบ้างมันจะทำให้ร่างกายเนี่ยเริ่มสับสนเพราะว่าร่างกายของเรามีนาฬิกาชีวิตครับดังนั้นนาฬิกามันถูกตั้งแบบเอ๊ะตกลงเจ้านายของฉันเนี่ยจะนอนกี่โมงกันแน่ชีวิตจะเริ่มสับสนไปหมดครับโดยช่วงเวลาที่เขาแบบแนะนำเลยนะว่าควรจะทำให้ได้คุณควรจะนอนก่อนเวลานี้ให้ได้นั่นก็คือช่วงห้าทุ่มครับซึ่งพี่แฮมพยายามอยู่แต่มันยังนอนไม่ได้ครับห้าทุ่มไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ว่าพยายามครับพยายามที่จะปรับให้ร่างกายเนี่ยนอนก่อนห้าทุ่มให้ได้ และก็ช่วงเวลาที่ตื่นครับก็จะเป็นช่วงก่อนหกโมงเช้านะครับก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดเนื่องจากฮอร์โมนนั่นเองครับเพื่อนๆอย่างที่พี่แฮมบอกไปเนาะมันมีนาฬิกาชีวิตอยู่ดังนั้นฮอร์โมนที่ช่วยในการเร่งการเจริญเติบโตครับรวมถึงฮอร์โมนที่ช่วยแบบซ่อมแซมร่างกายจากส่วนที่สึกหรอเนี่ยมันจะหลั่งออกมาเยอะที่สุดในช่วงกลางดึกนั่นเองนั่นก็คือช่วงห้าทุ่มถึงตีสี่ครับดังนั้นช่วงห้าทุ่มถึงตีสี่เนี่ยมันเป็น golden time เลยนะของฮอร์โมนตัวนี้หรือว่าพูดง่ายๆก็คือนาทีทองแล้วครับห้าทุ่มถึงตีสี่เท่านั้นห้าชั่วโมงเท่านั้นที่ฮอร์โมนตัวนี้จะหลั่งออกมาเยอะที่สุดดังนั้นการที่เราใช้ร่างกายอย่างหนักครับใช้ชีวิตอย่างเต็มที่สนุกสนานกับมันเหนื่อยไปกับมันอย่างเต็มที่แล้วการที่ร่างกายเหล่านั้นจะได้รับการ maintenance ครับได้รับการปรับปรุงซ่อมแซมต่างๆเนี่ยนาทีทองห้าชั่วโมงห้าทุ่มถึงตีสี่ยังไงเพื่อนๆลองไปปรับใช้ดูนะครับช่วงเวลานี้พยายามทำให้เราเนี่ยหลับให้ได้ครับพาร่างกายแล้วก็จิตใจของเราเข้าสู่ภวังค์แห่งการนอนหลับให้หลับลึกที่สุดให้ได้เชื่อว่าพอร่างกายเนี่ยได้รับการซ่อมแซมบำรุงจากฮอร์โมนตัวนี้เป็นอย่างดีเราก็จะกลับมา fresh นะครับแล้วก็มีความรู้สึกสดใสในยามเช้าได้ดีที่สุดนั่นเอง มาถึงข้อสุดท้ายแล้วครับนั่นก็คือข้อเก้านะครับอันนี้จะเป็นสิ่งที่เราปฏิบัติหรือว่ากระทำหลังจากที่เราตื่นนอนกันแล้วอันนี้ครับตามข้อมูลเลยนะสถิติเนี่ยเขาบอกว่าหลังจากเราตื่นนอนเนี่ยควรจะให้ผิวหนังของเราได้โดนแสงอาทิตย์บ้างครับเพราะว่าแสงอาทิตย์เนี่ยมันช่วยให้ร่างกายของเราสังเคราะห์วิตามินดีได้นั่นเองและการได้รับแสงยามเช้าทุกๆวันเนี่ยเพียงวันละ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับเพื่อนๆไม่ต้องไปยืนตากแดดกันนานๆจนไม่สบายนะยืนแค่ ห้าถึงสิบ นาทีครับไปเดินรับแดดเช้าๆก็จะช่วยให้ร่างกายเนี่ยมันนอนหลับได้ง่ายขึ้นครับไม่น่าเชื่อเลยว่ามันมีความสัมพันธ์กับร่างกายในเวลานอนมีงานวิจัยครับที่บอกว่าหลังจากที่ร่างกายได้รับแสงแดดยามเช้าอ่อนๆ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วจะช่วยให้การนอนหลับตอนกลางคืนเป็นการนอนหลับที่สนิทและมีคุณภาพครับรวมถึงวิตามินดีที่ร่างกายสังเคราะห์มาจากการได้รับแสงนั้นยังเป็นสารในการต่อต้านอนุมูลอิสระตามธรรมชาติอีกด้วยมันก็เป็นการช่วยป้องกันโรคครับและก็ช่วยให้เราเนี่ยรู้สึกสดชื่นได้ตลอดวันนั่นเองนี่ก็คือเก้าวิธีการครับหรือว่าเก้าเทคนิคที่พี่แฮมนำมาฝากในเรื่องราววันนี้นะครับหรือว่าใน episode แรกของ True Crime นะครับรายการใหม่ของพี่แฮมเลยจะเห็นว่าการนอนนะครับจะกินชีวิตส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งของพวกเราในแต่ละวันเลยครับพูดง่ายๆก็ราวๆหนึ่งในสามเลยก็ว่าได้ดังนั้นครับสองในสามของร่างกายเป็นการใช้ชีวิตทั่วๆไปเนี่ยเราก็อยากจะใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพแล้วก็ดีที่สุดใช่ไหมครับดังนั้นช่วงชีวิตในเวลานอนก็ควรที่จะมีคุณภาพหรือว่าทำให้มันดีที่สุดเช่นเดียวกันครับอยากให้เพื่อนๆเนี่ยใส่ใจนะครับแล้วก็ดูแลการนอนให้ดีที่สุดอย่ามองว่าโอ้โหมันก็แค่นอนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็นอนใหม่ นั่นแหละครับมันคือพลังขับเคลื่อนแล้วก็แรงขับเคลื่อนให้กับเพื่อนๆเนี่ยมีพลังในการดำเนินชีวิตอย่างมีคุณภาพในแต่ละวันด้วย อันนี้ยังไม่นับรวมถึงคนที่อาจจะมีทุนทรัพย์มากยิ่งขึ้นครับ สามารถที่จะปรับเปลี่ยนวิธีการนอนหรือว่าสถานที่ในการนอนให้มันดีมากยิ่งขึ้นเนาะ บางคนเนี่ยอยู่คอนโดสามารถที่จะปรับแต่งห้องแบบเอาอะไรมาลดทอนเสียงได้ เดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีมากมายในการบุผนังเอ่ยหรือว่าติดกระจกเอ่ยก็ช่วยเหลือได้ครับหรือแม้แต่สิ่งใกล้ตัวนั่นก็คือหมอนและเตียงนั่นเอง หลายๆคนไม่ใส่ใจเลยเนาะ หมอนนี่ใช้มาตั้งแต่เด็กครับ โอ้โห มีคราบน้ำลายอยู่ บอกว่านี่เป็นหมอนรักเลยพี่แฮม หวงมาก ให้ใครนอนไม่ได้ครับ แล้วก็รู้สึกว่าเปลี่ยนไปนอนหมอนอื่นไม่ได้ อาจจะเก็บมันไว้ก็ได้ครับเพื่อนๆ แต่ว่าหมอนเนี่ย ยิ่งถ้าเป็นหมอนที่มีเส้นใยเป็นธรรมชาตินะครับ อยู่ด้านในเนี่ย พอใช้เนี่ยมันก็จะเสื่อมไปตามกาลเวลาครับ สิ่งที่เราติดมันอาจจะเป็นแค่กลิ่นเท่านั้นเองเนาะ ดังนั้นคุณภาพของหมอนครับ ก็ควรที่จะเหมาะสมนะกับสรีระของร่างกายของเราด้วย ถ้าเกิดใครหันไปมองหมอนตัวเองตอนนี้ครับ ก็ลองดูเหมือนกันเนาะว่าเราใช้มันมานานหรือยัง แล้วถึงเวลาที่จะเปลี่ยนหรือยัง รวมถึงฟูกครับที่เราใช้นอนด้วยก็เช่นเดียวกัน บางคนอาจจะใช้มา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้ว อาจจะลองดูว่า เอ๊ะ มันถึงเวลาหรือยังนะ ที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนอุปกรณ์เหล่านี้ เพื่อตัวเราเอง เพื่อกิจวัตรประจำวัน หนึ่งในสามของร่างกายเราเองนะครับนี่ก็เป็นเทคนิคเสริมเพิ่มเติมนะครับ ที่แฮมเอามาฝากไว้ตอนท้ายนั่นเอง สำหรับเพื่อนๆที่ยังนอนไม่หลับครับ หรือว่าไม่ได้ฟังในเวลานอน ฟังมาถึงคลิปนี้ครับ หรือว่าหลายๆคนตื่นมาแล้วฟัง ตื่นมาแล้วฟัง จนมาได้ยินประโยคนี้ครับ ยังไงฝาก feedback นะครับ ฝากคอมเมนต์ให้พี่แฮมนิดนึงว่า รายการใหม่ที่พี่แฮมทดลองทำดูนี้ มันมีประโยชน์กับทุกคนหรือเปล่า มันช่วยให้ทุกคนมีสุขภาพการนอนที่ดีขึ้นไหมเพราะว่าเดี๋ยวพี่แฮมจะนำเนื้อหาที่มันหลากหลายมากยิ่งขึ้นครับ อาจจะเป็นเกี่ยวกับสุขภาพจิตนะครับ การผ่อนคลายความเครียด การที่ทำให้ตัวเราเนี่ยเป็นคนที่ดีขึ้น รวมถึงทำให้หลายๆคนที่อยู่รอบข้างเราเนี่ยเป็นคนดีขึ้นด้วยนะครับ สิ่งเหล่านี้เดี๋ยวพี่แฮมจะนำมาฝากแล้วก็นำมาเล่า ยังไงเพื่อนๆ feedback ให้พี่แฮมนิดนึงนะครับช่วยกันแสดงความคิดเห็น คอมเมนต์บอกพี่แฮมหน่อยว่ารายการนี้ดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับ ช่วยเพื่อนๆได้มากน้อยแค่ไหน ยังอยากให้พี่แฮมทำรายการนี้หรือไม่ ถ้าเกิดใครไม่ถนัดที่จะคอมเมนต์ครับ ฝากกดไลค์ให้พี่แฮมรู้นิดนึงเนาะ ว่ายังมีคนที่จะอยากฟังรายการใหม่นี้ของพี่แฮม รวมถึงอาจจะกดเข้ามาฟังบ่อยๆครับให้พี่แฮมเห็นว่ามีคนสนใจรายการนี้จริงๆ ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆที่กำลังประสบปัญหาการนอนครับ หรือว่าอยากจะได้พลังเสียงอะไรบางอย่างให้เขาเกิดสมาธิและความผ่อนคลาย ช่วยแชร์ไปเลยครับ นั่นคือความตั้งใจของพี่แฮม พี่แฮมทำให้ฟรีๆเลยครับ เพื่อนๆ แชร์ไปให้คนอื่นฟรีๆ ฟังฟรีๆครับ ให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีมากยิ่งขึ้น สุดท้ายใครอยากเติมกำลังใจให้พี่แฮมครับ เหมือนเดิมก็กด Super Thanks เป็นรูปหัวใจได้นะครับ อันนั้นก็จะเป็นพลังเสริมให้พี่แฮมเนี่ยทำรายการดีๆ แล้วก็รายการใหม่ๆนี้ต่อไป เฉพาะคนที่สะดวกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังชอบฟังคดีอาชญากรรมต่างๆครับเดี๋ยวเรายังมาเจอกันได้ในคดีที่อยากเล่าพี่แฮมไม่ได้เลิกทำนะครับยังทำเหมือนเดิมแล้วก็ลงทุกวันจันทร์เหมือนเดิมส่วนลึกลับลี้ลับกับตำนานครับถ้าเกิดมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจพี่แฮมจะหยิบมันมาเล่าในวันพฤหัสนะครับส่วน True Crime รายการใหม่ของพี่แฮมนี้ในตอนนี้ที่พี่แฮมอัดเนี่ยพี่แฮมยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะลงวันไหนแต่ถ้าเกิด feedback ดีครับมีคนฟังมากขึ้นเรื่อยๆพี่แฮมก็จะพยายามปรับมันมาเป็นรายการประจำได้เนาะเพราะพี่แฮมก็ตอนที่หาข้อมูลเนี่ยก็ได้ประโยชน์เองเหมือนกันแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายในตอนพูดเหมือนกันครับยังไงเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีๆนะครับฝากกันไว้ด้วยกับ True Calm ขอเป็นเพื่อนนอนของคุณในคืนนี้นะครับขอให้มีสุขภาพในการนอนที่ดีสุขภาพจิตที่ดีสุขภาพกายที่ดีครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้พี่แฮมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ